วรู้สึกหนักใจแทนคุณเศรษฐาครับเรื่องที่ดินเนี่ยมันเกี่ยวกับการที่ภาษียังไม่ชัดเจนถ้าหากว่ายังยังเป็นคุณเศรษฐาเนี่ย ผมฟังหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะสวเนี่ย ก็ หนักใจแทนนะ
ผมจึงมีความคิดว่าเพื่อไทย มีภารกิจซ่อนเร้น ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงปรากฏว่าเป็นปัญหาของทักษิณและยิ่งลักษณ์อยู่ในปัจจุบันจะต้องไปแก้พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าเรื่องคดีความทางการเมืองแล้วไอ้ปัญหาอายุความจะหมดไป
เอาใจช่วยคุณเศรษฐานะแต่ว่า เมื่อความจริงคือความจริงก็สวรู้สึกหนักใจแทนคุณเศรษฐาครับเพราะว่า
หนักใจเรื่องอะไร
ผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เรื่อง จริยธรรม สำคัญที่สุดนะครับถ้าท่านจะไปเป็น ซี อี โอ บริษัทต่างๆเนี่ย เราก็ไม่ไปเกี่ยวข้องแต่บังเอิญว่าคุณเศรษฐา ได้รับการเสนอเป็นแคนดิเดตนายกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตามมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยสวจึงจะต้องพิจารณาให้รอบคอบครับเรื่องที่ดินเนี่ย มันเกี่ยวกับการที่ภาษียังไม่ชัดเจนกิติศักดิ์เรียนมาตลอดว่าการจัดตั้งรัฐบาลนะเป็นเรื่องพรรคการเมืองและก็สส ส่วนสวเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ตาม คณะที่ที่ที่สังกัดอยู่ก็คือพัฒนาการเมืองนะครับดังนั้นสวจะไม่มี หน้าที่ไปก้าวก่ายว่าชี้ให้คนนู้นเอาคนนี้ไม่เอาไม่ใช่ครับ ผู้ที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องได้รับการตรวจสอบนะครับ อย่างดีที่สุดนะครับแน่นอนว่าทุกคนไม่ใช่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่างน้อยนะครับต้องมี ความ เรื่องใสสะอาดนะครับเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากมากอันดับต้นๆครับแต่รอบสาม ถ้าหากว่ายังยังเป็นคุณเศรษฐาเนี่ย ผมฟังหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะสวเนี่ย ก็ หนักใจแทนนะหนักใจแทน
แต่เมื่อปรากฏว่าเมื่อวานนี้หลังจากพรรคภูมิใจไทยไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยประกาศเป็น เสียงตั้งต้น สองร้อยสิบสอง เสียงขึ้นมาทันทีพรรคภูมิใจไทยประกาศเงื่อนไขมาสามประการซึ่งผมรับได้ แต่เมื่อมาถึงพรรคเพื่อไทยได้ประกาศมาเป็นประการแรกก็คือทันทีที่มีการจัดตั้งรัฐบาลประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรก จะเสนอการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยการตั้งสสร ผมจึงมีคำถามถึงพรรคเพื่อไทยว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มันจำเป็นเป็นปัญหาจำเป็นของพรรคเพื่อไทยอย่างไร คุณถึงจะต้องไปดำเนินการ ทั้งที่ปัญหาสำคัญของพรรคเพื่อไทยก็คือจัดตั้งรัฐบาลเข้าไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน แก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชน การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นปัญหาเร่งด่วน ที่จะคุณจะต้องไปแก้ไข มันจึงเกิดคำถามของผมขึ้นว่า คุณ ทำไมถึงพึงให้ความสำคัญต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และโดยประสบการณ์ทางการเมืองของผม การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ท่ามกลางความขัดแย้งของสังคม มันจะเกิดความขัดแย้งขึ้นแน่นอน แม้คุณไปทำประชามติ มันก็จะมีฝ่ายฝ่ายเห็นชอบ ฝ่ายไม่เห็นชอบ มันก็เกิดปัญหาขัดแย้งกัน ในรัฐบาลเพื่อไทยสมัยหน้า ปัญหาข้างหน้ามันอยู่แล้วมวลชนของพรรคก้าวไกลที่จะเป็นปัญหาของพรรคเพื่อไทย ปัญหามวลชนพรรคก้าวไกลอย่างเดียวนี่เพื่อไทยยังยังยังจะแก้ไปหันปัญหาไม่ได้ แล้วทำไมเพื่อไทยจึงไปหาปัญหาให้มันเพิ่มขึ้น ผมจึงมีความคิดว่าเพื่อไทย มีภารกิจซ่อนเร้น ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มันคิดต่อไปว่าเมื่อมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมไม่ห่วงเรื่องของการแก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์ ผมเชื่อว่าเมื่อเพื่อไทยแตะเมื่อไหร่ มันจะมีชนมวลชนออกมาคัดค้านมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่มวลชนจะไม่เข้าใจก็คือ เมื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว มันจะมีการแก้ไขพรบประกอบรัฐธรรมนูญสำคัญก็คือเรื่องการพิจารณาคดี ซึ่งในรัฐธรรมนูญ หกสิบ นั้น พรบประกอบรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ว่า คดีเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่มีอายุความ มันจึงปรากฏว่าเป็นปัญหาของทักษิณและยิ่งลักษณ์อยู่ในปัจจุบัน เมื่อการแก้ปัญหาตรงนี้แน่นอนว่าจะต้องไปแก้พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าเรื่องคดีความทางการเมือง แล้วไอ้ปัญหาอายุความจะหมดไป ไปดูว่าทักษิณตั้งแต่ปี สี่เก้า มาถึงปัจจุบันนี่เป็นระยะเวลา สิบเจ็ดสิบแปด ปี โดยปกติคดีดังกล่าวก็อายุประมาณสัก สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี มันก็จะหมดอายุความ ก็จะทำให้ทักษิณและยิ่งลักษณ์กับประเทศไทยได้อย่างสง่างามอย่างเท่ๆอย่างเขาว่า จะเป็นเรื่องแบบนี้หรือเปล่า จึงอยากจะส่งคำถามนี้ไปถึงพรรคเพื่อไทย